สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักเกษตรทุกๆท่านเนาะจ้าพบกับยายราญเกษตรยุคใหม่อีกเช่นเคยจ้ามื้อนี้ยายราญพามาเบิง ผักชนิดใดที่สามารถสร้างรายได้ให้เพื่อนๆชาวเกษตรเนาะจ้าของเขาได้เป็นอย่างดีเลยเนาะจ้าโดยเฉพาะหน้าแล้ง ช่วงเมษาพฤษภาช่วงเพิ่น เฮ็ดบุญบวชเนาะจ้าแล้วก็บุญแจกข้าวเนาะจ้าก็สิเฮ็ดให้ พืชชนิดนี้ของเฮานี่แหละจ้าก็คือชีหอมนี่ล่ะสามารถสร้างรายได้ได้กิโลละหลายบาทเลยทีเดียวเนาะจ้ายิ่งเฉพาะหน้าแล้งช่วงนี้เบิ่งดูจ้าแห้งแล้งหลายฝนก็บ่ตก ไอ้ปลูกอีหยังก็เฮ็ดยากกันละจ้าแม้กระทั่งพริกเนาะจ้าแล้วก็ชีหอมขึ้นช่ายก็เฮ็ดยากเบิดเลยทีเดียว ถ้าสมมุติว่าเราสามารถเฮ็ดได้ก็สิทำรายได้ของเราได้งามเลยละจ้ามาเบิ่งกันจ้าว่าชีหอมเราสิมีการปลูกหรือว่าเตรียมแปลง ด้วยวิธีการปลูกหน้าแล้งนี่เราเฮ็ดจั่งใดมาเบิ่งกันเลยจ้า นี่จ้านี่ก็คือชีหอมเด้อจ้าพันธุ์สายสมร นี่จ้า พันธุ์นี้เนาะจ้าแตกกอดีแล้วก็มีพุ่มใหญ่ หากใหญ่มีน้ำหนักเนาะจ้าสามารถสร้างรายได้ให้เพื่อนๆชาวเกษตรของเราได้ดีเลยทีเดียวเนาะจ้าก็คือการปลูกชีหอมเนาะจ้า ไอ้ที่เพื่อนๆชาวเกษตรเห็นนี่เนาะจ้าก็คือปลูกช่วงต้นเมษาเด้อจ้านี่ ก็คือช่วงที่แล้งสุดๆเลยจ้าเฮ็ดยากหลาย หดน้ำเท่าใดกะ ไอ้แห้งคือเก่า ลมแห้งลมแดดมาเนาะจ้าถ้าบ่มีการเตรียมดินหรือว่าบ่มีการไอ้วางแผนว่าเฮ็ดแปลงจั่งใดก่อนนี่นะจ้าก็สิบ่ได้เก็บเลยช่วงนี้อยู่ที่ราคาเนาะจ้าประมาณ200บาทเลยทีเดียวแต่ว่าไอ้ชีหอมของยายราญนี่ก็บ่ทันได้ถอนดอกจ้าเพราะว่าเพิ่งปลูกต้นเดือนชีหอมนี่45ถึง50มื้อก็ได้ถอนขายแล้วเนาะจ้า คิดว่าสิสมราคาอยู่การเตรียมแปลงเนาะจ้าเราก็ต้องเฮ็ดให้ แปลงใหญ่ๆเนาะจ้า พื้นที่กว้างแล้วก็ด้านขอบนี่เด้อจ้าก็ต้องสูงเพราะว่าเราเฮ็ดหน้าแล้งนี่จ้า ขอบสองข้างนี่ก็สูงเวลาเราหดน้ำเฮ็ดบ่ให้น้ำไหลออกจากไอ้ชีหอมของเราเฮ็ดให้ชีหอมนี่ชุ่มชื้นเนาะจ้า การหว่านเนาะจ้าเราก็ต้องไอ้ผสมขี้ไก่ก่อนเนาะจ้าแปลงนี้เนาะจ้าผสมปุ๋ยขี้ไก่ ผสมปุ๋ยขี้ไก่แล้วเราก็ หว่านปุ๋ยรองพื้นก็คือปุ๋ยสูตร15 15 15ละจ้าสูตรเสมอ ต่อไปเราก็มีการเอาแกบข้าวของเราที่สีข้าวนี่ละจ้า หว่านลงไป ก่อนที่เฮาสิหว่านเมล็ดชีหอมลง ต่อด้วยพวกฟางข้าวนี่ล่ะจ้า ก็คือเฟียงข้าวบ้านเฮานี่ล่ะ หลังจากเฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาสีไว้นี่ล่ะ ฟางข้าวนี่ล่ะจ้า โบกคลุมอีกทีนึงเนาะจ้า แล้วก็หดน้ำให้ชุ่มชื้น ทางที่ดีเนาะจ้า ถ้ามีสแลม ให้เฮาเอาสแลมคลุมไว้แล้วหดน้ำ พอเห็นชีหอมของเฮาแตกขึ้นมา เฮาจั่งเอาสแลมออก นั่นล่ะจ้า วิธีการสร้างรายได้ด้วยพืชผักชนิดนี้เนาะจ้า ก็คือการปลูกชีหอม เฮาปลูกช่วงหน้าแล้งเด้อจ้า ช่วงมีนา เมษา พฤษภานี่แหละจ้า สิได้ราคาดี เพราะว่าช่วงนี้เป็นบุญเป็นงานหลายเนาะจ้า เพิ่นก็นำไปใช้ในการประกอบอาหารเนาะจ้า ก็เลยเฮ็ดให้มีราคาแพง แล้วก็ประกอบกับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเฮ็ดยากเนาะจ้า ฮ้อนแดดจัด ถ้าลางคนเนาะจ้า ถ้าบางคนเฮ็ดแดดจัดๆ โดยที่บ่มีสแลมคลุมก็สิเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้า สิเฮ็ดให้ผักนี้ลวกเน่า เกิดขึ้นมาก็ตาย บ่เจริญเติบโต ส่วนพื้นที่นี่บ่มีสแลมคลุม เพราะหยังเนาะจ้า ก็คือนี่จ้า ฮ่มไม้ฮ่มไผ่นี่ล่ะจ้า นี่ก็คือฮ่มไผ่ ถึงเฮ็ดให้ผักของเฮานี่บ่ลวก ถ้าเติบโตขึ้นมา หรือว่าถ้าใหญ่ขึ้นมาเด้อจ้า นี่ก็สิบ่ได้น้อยกิโลเลยทีเดียวเนาะจ้า เพียงแค่ปลูกซองเดียว เฮาก็ได้อย่างคุ้มค่าเลยจ้า จ้า สำหรับคลิปนี้นะจ้า ยายราญก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้า เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ในคลิปต่อไป ในการสร้างรายได้ของเพื่อนๆ ชาวเกษตรของเฮา สำหรับคลิปนี้ยายราญก็ขอสวัสดีจ้า